โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้อาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง PostgreSQL นะครับ พร้อมกับตัวจัดการฐานข้อมูลที่ชื่อ pgAdmin นะครับผมนะ ก็ให้พิมพ์ไปที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่า PostgreSQL download ครับผมนะ จากนั้นอาจารย์จะไปกดตรงนี้นะ เนี่ยตรง download PostgreSQL เนี่ย Enterprise DB ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะ จากนั้นอาจารย์จะใช้เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ 16.2 แล้วก็ ใช้งานบน Windows นะ x86 กับ 64 ตัวนี้ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็รอสักครู่หนึ่งครับผม เขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ ซึ่งนะครับลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดเนี่ยอาจจะมีอีกจุดหนึ่งเนาะเดี๋ยวอาจารย์ back กลับไปตรงนี้ ในระหว่างที่รอเนาะ อาจจะมาตรงนี้ก็ได้นะ PostgreSQL เนี่ยตรง Windows Installer ก็ได้นะ กดคลิกเข้าไปแล้วก็อาจจะมีลิงก์เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีลิงก์ไปไปมาๆเห็นไหมตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมากดตรง Windows ตรงนี้ก็ได้นะครับอาจารย์กดให้ดูปุ๊บ แล้วก็มาตรงเนี้ยดาวน์โหลด the installer นะครับ เขาก็จะไปที่เดียวกันสังเกตนะครับผมนะ เผื่อบางท่าน คลิกลิงก์ด้านบนเนาะ คือคลิกลิงก์แรกตรงนี้ จะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย PostgreSQL Windows Installer ตรงนี้ก็ได้เนาะ เขาก็จะลิงก์ไปที่เดียวกันนะครับแบบนี้เห็นไหม ดังนั้นไม่ต้อง สับสนนะครับผมนะก็เนี่ยสามลิงก์ด้านบนเนี่ยที่เห็นเนี่ยเลือกได้หมดเลยนะแต่เมื่อกี้อาจารย์เลือกตรงนี้นะแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดตรง เวอร์ชัน16.2 เนาะWindows x86 64 เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะอยู่ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาเพื่อที่ติดตั้งได้เลยนะครับจากนั้นอาจารย์จะปิดตัว Google Chrome ออกไปนะครับ จากนั้นก็กด next ได้เลยนะครับตรงนี้ จุดที่จะติดตั้งก็จะอยู่ตรงDrive C Program Files PostgreSQL แล้วก็เวอร์ชันตัวนี้จะเป็น 16 นะครับผมนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้เปลี่ยนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวจะ หาฐานข้อมูลเราไม่เจอนะครับผมนะกด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กหมดทุกอันนะครับผมสังเกตนะ มีนอกจากมีเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยจะมีตัวจัดการฐานข้อมูล pgAdmin เวอร์ชัน4 ให้เราด้วยนะครับเราก็กด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บ Database ของเรานะครับผมก็กด next ไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ฐานของตรงนี้เป็น password ที่ใช้สำหรับการล็อกอินเข้าไปใช้งานเซิร์ฟเวอร์เนาะ ให้ตั้งแล้วก็จำให้ได้นะครับผมนะ โดยตัว password แล้วก็ retry password นี่ต้องตรงกันนะครับผม ได้แล้วก็กด next นะครับ พอร์ตนี่เป็นพอร์ตเริ่มต้น 5432 ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กด next ไปเลย ตรงนี้ อาจารย์ใช้ค่า default ไปก่อนนะครับตรงนี้นะ กด next ไปเลยนะครับ กด next นะครับผม next ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ จากนั้นก็รอนะครับ การติดตั้งก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากนะตัวนี้นะ เหมือนการติดตั้งโปรแกรมทั่วไปนะครับผมมีการกดยอมรับเงื่อนไขการใช้งานแล้วก็กด next อย่างเดียวเนาะ สุดท้ายก็จะมีปุ่มให้เราคลิก finish นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เมื่อถึงหน้าต่างนี้ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ Stack Builder ตรงนี้นะ เราก็กด finish ไปนะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ PostgreSQL เวอร์ชัน16 ตรงนี้นะครับ กด next ไปเลยนะตัวนี้ จากนั้นอาจารย์จะสอนติดตั้งตัวนี้นะครับ Database Driver นะ เนี่ย npgsql ตัวนี้นะครับผมเป็น driver ที่เราจะใช้ในการ connect นะพวก C# VB นะครับกับฐานข้อมูล PostgreSQL นะ อันนี้อาจารย์สอนการใช้ตัวนี้นะในการดาวน์โหลดติดตั้งนะ Stack Builder ตัวนี้เนาะ อันนี้เลือกได้เป็นแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ สังเกตนะด้านล่างมีคำอธิบายเนี่ยเห็นไหม .NET Data Provider for Postgres เนี่ยเวลาเรา connect เขียนโค้ด connect เข้าฐานข้อมูลเนี่ยต้องใช้ driver ตัวนี้เนาะ ก็สอนการดาวน์โหลดให้ดูเลยนะ กด next นะครับผมปึ๊บ จะอยู่ตรงนี้นะ เก็บไว้ตรงนี้นะครับนะ กด next ไปนะ รอสักครู่หนึ่งเนาะ ก็อาจารย์จะทำการติดตั้งเลยก็กด next ได้อย่างเดียวเนาะตอนนี้ กด next ไปนะครับ เขาก็จะไปติดตั้ง driver อยู่ตรง directory ตรงนี้นะ เวลาเราต้องการที่จะเรียกใช้งานก็ เข้ามาหาตรงนี้ได้เลยนะครับนะ กด next ไปครับ next อย่างเดียวเนาะตรงนี้ เรียบร้อยก็กด finish ไปเนาะ แล้วก็กด finish อีกครั้งนะครับผมเรียบร้อยนะ หลังจากการติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยอาจารย์แนะนำให้ทำการ restart เครื่องเนาะเพื่อให้การ ตั้งค่าอะไรต่างๆมันสมบูรณ์นะครับผมเวลาเราทำโปรเจกต์มันจะได้ไม่พบ error อะไรต่างๆเนาะ โอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม